ต่อไปนะคะจะติดกระดุมเสื้อ 4 เมตร ภายใน 1 นาที พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว 1 2 เริ่ม เก่งมาก ต่อไปนะคะครูจะให้เอิงคีบเมล็ดถั่วแดงใส่จาน 10 เมล็ด ภายใน 30 วิพร้อมไหมคะ 1 2 เริ่ม เขียนไปเขียนไปเร็ว เร็ว 10 วิ 7 5 4 3 2 1หมดเวลาหยุด เดี๋ยวพี่ได้กี่เมตร 9 เมตรอุ้ยเร็วมากตบมือตัวเองหน่อยตบมือตัวเองหน่อยอ่ะโอเคต่อไปนะคะจะปั้นดินน้ำมันเป็นทรงกลม 3 ก้อนขนาด1 คูณ 1 นิ้วภายใน 1 นาที พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ วางเลยติดลูกไม้เลยติดเส้นไม้เร็ววางไว้ เร็วเร็วเร็วปั้นเลย ปั้นเลยเร็ว โอเคหมดเวลา เก่งมากตบมือตัวเองหน่อยโอเค ต่อไปจะให้เอิงเอยนะคะตัดกระดาษตามเส้นตรงเอากรรไกรวางไว้ก่อน ตามความยาว 6 นิ้วจำนวน 2 เส้นภายใน 1 นาทีพร้อมไหมคะ1 2 ลุย ต่อไปนะคะจะเป็นการหนีบไม้หนีบลงไปในจานทั้งหมดกี่ตัว 7 ตัวภายใน 1 นาทีทำได้ไหม ทำได้นะคะพร้อมไหมคะ1 2 3เริ่ม สามารถหมุนจานได้นะ จานให้มันเข้า เก็บมาทางนี้หน่อย เสร็จแล้วโชว์ให้ดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อยโอเค